HTML ต่างกับ PHP อย่างไร
สั้นๆเลยนะครับ
HTML เป็นภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับกำหนดการแสดงผลบนเบราว์เซอร์ PHP เป็นทั้งภาษาคอมพิวเตอร์และภาษาโปรแกรมที่ได้รับความนิยมถูกนำไปเขียนโค้ดควบคุมข้อมูล และปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้บนเบราว์เซอร์ PHP สามารถควบคุมการทำงานตามหลัก Structure Programming ประกอบด้วย Sequence Repetition และ Selection PHP มีรูปแบบการเขียนโค้ดคล้ายภาษา C แต่ HTML
ทำแบบ
Structure Programming ไม่ได้ เขียนได้แต่แท็กเพื่อกำหนดการแสดงผลเท่านั้น นี่คือข้อจำกัดของ HTML ครับ นอกจากนี้ PHP ยังรองรับการโปรแกรมเชิงวัตถุหรือ OOP ปัจจุบันโรงเรียนจำนวนมากเลือกใช้ระบบจัดการเนื้อหาหรือว่า CMS โดยใช้ชุดโปรแกรมของ WordPress ที่ใช้ภาษา PHP ทำงานร่วมกับระบบฐานข้อมูล MySQL HTML ยังมีความจำเป็นอยู่มากสำหรับการอธิบายให้เบราว์เซอร์เข้าใจ เช่น Chrome Firefox Opera Edge เพื่อใช้กำหนดการแสดงผล เช่น ข้อความจะอยู่ตรงกลางหรือชิดซ้าย ข้อมูลจะเป็นรายการอยู่ในตาราง หรือข้อมูลเน้นอธิบายเป็นย่อหน้าก็สามารถควบคุมได้ ดังนั้นก่อนเขียนโค้ดด้วย PHP ต้องรู้จักการใช้แท็กต่างๆของ HTML มาก่อน เช่น title body image anchor table break division เป็นต้น
นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับ